ลูกค้าถามมาว่า ตอนนี้ตลาดต้องการอาหารเสริมแบบไหนคะ
ต้องการอาหารเสริมที่เห็นผลครับตลาดสุขภาพครับใหญ่ที่สุดนะครับตลาด healthy นะครับใหญ่ที่สุดเลยแต่มีข้อแม้ว่าคุณต้องกินและเห็นผลนะคุณจะเลือกอะไรอ่ะคือตลาดที่มาแล้วไปเร็วคือตลาด healthy ครับลูกค้าจะเคลื่อนอยู่เรื่อยๆครับซื้อของคุณกินชุดสองชุดแล้วก็ไปซื้อกับคนอื่นแต่ถ้าคุณทำตลาด healthy ครับพี่ก็ยังยืนยันครับคอลลาเจนเป็นอันดับหนึ่งครับไม่มีสารอาหารตัวไหนมาทดแทนมันได้ครับคือคอลลาเจนมันเป็นสารอาหารที่มันตรงกับความต้องการของร่างกายเราเพราะว่ามันต้องใช้ทุกวันนะครับหลังจากคุณอายุสามสิบขึ้นไปเนี่ยร่างกายคุณหยุดผลิตคอลลาเจนแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคอลลาเจนมันคืออะไรครับมันคือเหมือนร่างแหที่มันอยู่ใต้ผิวหนังคุณน่ะแล้วเขายึดยึดเกาะตัวกันทำให้ผิวคุณตึงหรือหย่อนแล้วก็รวมถึงพวกน้ำหล่อลื่นข้อเข่าข้อนิ้วต่างๆอะไรพวกนี้ครับมันจำเป็นครับแล้วมันไม่มีตัวไหนที่มันเข้าไปเติมได้ครับสารอาหารอื่นๆไม่มีครับในโลกนี้ยังไม่มีใช้คำว่ายังไม่มีดีกว่าแต่ตอนนี้ก็เท่าที่เห็นสิบกว่าปีมันได้มีอันเดียวครับแล้วพี่ก็เป็นคนแรกที่เอามาเอามาทำครับคอลลาเจนเพียวเนี่ยแล้วถามว่าตลาดต้องการอาหารแบบไหนก็คืออาหารสุขภาพครับอาหารเสริมสุขภาพก็จะมีพวกคอลลาเจนครับอีกตัวหนึ่งตัวใหม่ก็คือ MCT ครับ MCT ก็คือสินค้าที่จริงมันเป็นสินค้าแห่งอนาคตครับเพราะว่าอาหารทุกวันนี้ที่เรากินกันนะมันมีแต่อาหารที่มันรวมไปด้วยไขมันแล้วก็น้ำตาลครับคนยิ่งเครียดยิ่งกินหวานฉะนั้นเนี่ยพอเรากินเข้าไปปุ๊บเราใช้ไม่หมดเนี่ยมันก็เอาไปสะสมมาที่ตับครับมันก็ไปคาอยู่ตามหลอดเลือดครับพวกไขมันต่างๆน้ำตาลต่างๆน้ำตาลแป้งกินเข้าไปก็กลายเป็นไขมันครับฉะนั้นถ้าคุณไม่มี MCT เนี่ยคุณก็จะอ้วนขึ้นเรื่อยๆครับแต่ MCT เนี่ยถ้าเกิดคุณคุณคุณทานวันละประมาณสิบกรัมสิบห้ากรัมอย่างเงี้ยมันก็ช่วยในการ burn ไขมันต่างๆได้ครับแล้วก็ช่วยบำรุงสมองครับช่วยในเรื่องของพวกต่อมไทรอยด์ต่างๆครับต่อมต่างๆในร่างกายเนี่ยมันทำให้เกิดสมดุลครับมันไปกระตุ้นให้ร่างกายของคุณนะครับทำงานเองครับพอคุณทานเข้าไปปุ๊บประมาณห้าทีสิบนาทีเขาก็ลงไปถึงตับคุณแล้วพอได้รับ MCT ตัวเนี้ยมันก็จะแปลง MCT ไปเป็นคีโตนครับคีโตนนี่ก็ส่งไปทั่วร่างกายครับไปดึงเอาไขมันเก่าๆกลับมาใช้ครับคือเขาเข้าไปทำให้ร่างกายคุณเกิดกระบวนการตามธรรมชาติครับไม่ได้ไม่ได้มีผลเสียไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรมันเป็นอาหารเสริมแห่งอนาคตครับที่ที่ยังไงทุกคนต้องกินครับแล้วตอนนี้ก็คิดว่าเป็นอาหารเสริมที่คนยังทำน้อยอยู่มากครับถ้าในประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าไม่ถึงห้าร้อยเจ้าต่อให้มีสักประมาณหมื่นเจ้าเนี่ยมันก็ขายกันไม่พอหรอกครับเพราะว่าตัว supply เขาผลิตออกมาได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถ้าให้คนเรากินจริงๆจังๆจริงๆกินแบบกินแทนครีมเทียมเลยก็ยังไม่พอครับเอาเอาเอาแค่กินกับครีมเทียมนะแต่ถ้าในอนาคตคนเอา MCT ไปกินกับอย่างอื่นครับเอาไปแทนใช้แทนกะทิไปใช้แทนนมอะไรเงี้ยความต้องการก็ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นครับฉะนั้น MCT กับคอลลาเจนก็ยังเป็นอาหารเสริมที่ที่ตลาดต้องการอยู่ครับรองลงมาก็จะเป็นพวกอาหารเสริมที่ช่วยให้นอนหลับตลาดต้องการแน่นอนครับเพราะตอนนี้คนเครียดมากครับถ้าจะให้แนะนำก็คือให้ทำอาหารเสริมที่มันช่วยหลับดีกว่าครับส่วนพวกลดความอ้วนนะครับมันขายดีเป็นพักๆครับส่วนใหญ่ก็ใส่ยาไม่ค่อยมีหรอกครับที่แบบใส่สารธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ยาทั้งนั้นนะครับที่เห็นเห็นนะครับถ้าเป็นสารอาหารที่ใส่ตามธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเห็นผลช้าถึงไม่เห็นผลขึ้นอยู่กับแต่ละตัวบุคคลแต่ถ้าใส่ยาเนี่ยคุณเห็นแน่นอนเราทำอะไรเนี่ยเราควรจะทำให้มันขายได้ยาวๆคือเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลากับการปั้นตลาดใหม่หาของใหม่ครับปั้นมาแล้วก็ให้มันโตขึ้นอย่างเงี้ยครับไม่ใช่ปั้นมาปุ๊บแล้วลงอย่างงี้แล้วคุณก็ไปหาสินค้าใหม่มาทำคุณจะเหนื่อยทั้งชีวิตนะครับถ้าถามพี่พี่ก็แนะนำแค่ สองสาม อย่างเนี่ยครับแนวคิดพี่ส่วนตัวนะคือพี่ไม่อยากทำอะไรเยอะคือระยะยาวอ่ะเราควรจะทำงานให้น้อยลงครับไม่ใช่ทำงานเยอะคือตามนี้ครับถ้าใครคิดเห็นยังไงก็เข้ามาคุยกันครับมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากพี่ก็เข้ามาถกกันได้ครับ